สวัสดีครับวันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อคืนนะครับ ฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนัก เกือบตลอดทั้งคืนนะครับ มาวันนี้ผมเข้ามาดูต้นไม้ในสวนนะครับ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็ปรากฏว่านะครับ น้ำขึ้นเอ่อท่วมถนนบ่อหรือว่าคูบ่อเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นได้สัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ บางแห่งนะ ก็จะถ่ายให้ดูต้นตะเคียนทองนะครับ ต้นตะเคียนทองวันนี้คงจะเป็นวันแรกที่ถูกน้ำท่วมเอ่อนะครับคอยดูจะอยู่รอดไหมนะครับนะก็จะเห็นว่าน้ำเสมอกันทุกทุกคูบ่อหรือว่าถนนบ่อทั้งสี่ สี่บ่อนะครับ ที่ผมขุดไว้นะครับก็จะมาถ่ายให้ดูสภาพของต้นตะเคียนทองนะครับน้ำท่วมลำโคนนะครับโคนต้นนะ ไม่เว้นแม้กระทั่งต้นยางนาครับ ยางนาน้ำก็ท่วมนะครับ ที่ผมปลูกไว้ ก็น้ำท่วมแล้วครับตอนนี้ท่วมโคนต้นนะครับก็จะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไม่รู้ว่าอีกสักกี่วันน้ำจะลดนะครับ ถ้ายังไงก็จะถ่ายให้ดูวันนี้เป็นวันแรกก่อนนะครับ เราก็มาลุ้นดูกันว่า น้ำที่ท่วมอยู่จะมีผลกระทบต่อต้นตะเคียนทองแล้วก็ต้นยางนาอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เป็นวันแรกก็ยังดูเขียวดีนะครับผมจะถ่ายทำเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะลดนะครับอันนี้ก็ต้นยางนาครับส่วนหนึ่งก็ชาวนาที่เขาทำนาข้างๆส่วนผมก็สูบน้ำออกจากนาซึ่งท่วมต้นข้าวที่หว่านไปนะครับก็ถ่ายให้ดูครับต้นยางนานะครับ อันนี้ต้นตะเคียนทองครับ น้ำขึ้นเอ่อท่วมแล้วครับ ที่โคนต้นนะครับ อันนี้ก็ต้นยางนาครับส่วนหนึ่งก็เริ่มลดลงแล้วครับ เพราะว่าชาวนาเขาก็สูบน้ำออกจากนานะครับ น้ำก็ไหลลงไปลดอันนี้พอเดินได้นะครับ บนถนนนี้นะครับ ส่วนหนึ่งครับนี่จะเห็นว่าน้ำขึ้นเสมอฝั่งนะครับ ล้นฝั่งมาแล้วครับ ทั้งสี่คูบ่อของผมนะครับผมจะมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ อ่าส่วนในนาก็น้ำท่วมต้นข้าวที่หว่านไปนะครับก็สูบออกครับเปิดออก นะครับ อันนี้อยู่สูงหน่อยนะครับ น้ำท่วมไม่ถึงอ่าก็ดูสวยงามเหมือนเดิมครับ ดูใบ สีชมพูครับแตกยอดสีชมพูบ่งบอกถึงความเจริญเติบโตของต้นยางนา อันนี้ลมพัดนะครับต้นตะเคียนทองลมพัดไม่ได้เอาเชือกมามัดไว้นะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างๆมากกว่านี้ก็จะเอามา ผูกไว้วัดไว้นะครับ นี่ครับเห็นสภาพน้ำ ที่สูงขึ้นนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับนี่ต้นยางนา นะครับก็ยังเขียวสดอยู่นะครับ เรามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับว่าหลังจากที่น้ำแช่อยู่ จะอยู่ อย่างไรนะครับสำหรับต้นตะเคียนทองและต้นยางนาอาจจะเป็นต้นไม้ที่ชอบ ชอบน้ำด้วยก็ได้นะครับ นะ ผมก็ดูคลิปหลายๆคลิปก็เห็นว่า อยู่รอดและปลอดภัยถ้าน้ำท่วมนะครับขังคงไม่นานนะครับแต่ว่า ก็เราจะมาดูกันนะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับต้นยางนาครับ ยางนา นี่เขียวสดงดงามมากครับต้นนี้ต้นยางนาครับ นี่ก็ต้นยางนาครับดู น้ำขึ้นท่วมโคนเลยครับ นี่ถ่ายให้ดูครับ แต่ก็ยังคงสภาพ เดิมอยู่นะครับเขียว สวยงามนะครับ ต้นตะเคียนทองนะครับ นี่ต้นตะเคียนทอง นี่ก็ต้นตะเคียนทองครับปลูกสลับกับต้นยางนา ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ นี่ครับ นะ ก็จะเห็นว่าน้ำ ขึ้นมาแล้วนะครับบนคูบ่อนี่ก็น้ำ ท่วมมาแล้วครับเนี่ยผมเดินจมน้ำนะครับเนี่ย เท้า ถ่ายให้ดูครับ เดี๋ยว จะท่วมขังสักกี่วันนะครับผมก็จะถ่ายเรื่อยๆนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่า ต้นตะเคียนทอง กับต้นจันยางนาหลังจากที่ น้ำเอ่อท่วมโคนต้นนะครับ จะเป็นยังไง ก็จะได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็มีเครือ ไม้มาพันลำต้นก็ดึงออกหน่อยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เดินก็ต้องระวังนะครับ นี่ต้นยางนาครับ ตรงนี้น้ำเชื่อมถึงกันหมดแล้วครับนี่อยู่บนถนนบ่อนะครับเนี่ย น้ำขึ้นสูงตรงนี้ขึ้นสูงครับ เพราะมันเป็น ที่ต่ำนะครับ แดดจ้าครับ ร้อน น่าจะไม่รอดนะครับคืนนี้ฝนน่าจะลงซ้ำมาอีกครับ ลงซ้ำมาอีก ต้นสักก็เขียวเลยครับ นะหลังจากที่ได้รับน้ำฝนนะครับ อ่านี่ก็ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ จะถ่าย เรื่อยๆนะครับศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่า ต้นยางนากับต้นตะเคียนทองน้ำท่วมขังอยู่ อ่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ